อืม เนี่ยทำปากหมูลูกทำปากหมูนี่ หันหน้าหันหน้ามาพ่อหน่อยทำปากหมู
น้ำมัน
ไปนั่งนู้น อืม
หยิกแรงเลยหยิกแรงๆหยิกแรงๆ
เราผ่าตัดเสร็จแล้วนะครับ
หยิกดิหยิกดิหยิกดิ
ไอ้น้องมึงค่ะ
เนี่ยปากหมูลูกปากหมูนี่
เห็นเห็น
เนี่ยทำปากหมูนี่
ปักหมูปักหมูปักหมู หันหน้าหันหน้าฝั่งโน้นหันหน้าฝั่งโน้น
นะ
เฮ้ยระวังหมูสางหมูสาง หมู
งูเสา
ไปเรียกน้องมาลูกไป
งูตัวยาวเลยดำ
เร็วเร็ว